Off A off นะครับอ่า
อ๋อ
A off ผมกดแล้วตัวสีส้มขึ้นวงกลมแล้วก็ off A off ตัวนี้หมายความว่าเป็นระบบ stop and start
อ๋อไม่ได้อยู่ตรงนู้นแล้วเหรอ หรือที
อยู่ตรงนี้
อาร์ ดี มันอยู่ตรงนู้น
ใช่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
ครับแขนคอนโซลจะอยู่ตรงนี้
มา
อ่า
เอออฟ
ก็คือระบบ stop and start นะครับเวลาเวลาที่เราเปิดระบบไว้
อืม
นะครับ จะไม่มีไฟขึ้น แต่ถ้าเรากดปิดระบบก็จะมีไฟสีส้มขึ้นนะครับ การทำงานของเขาก็คือ เวลาที่เราขับรถมาเข้าเกียร์ D แล้วเราจอดติดไฟแดงอยู่ เราไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งเกียร์มาที่เกียร์ N หรือเกียร์ P นะครับตำแหน่งเกียร์อยู่ที่เกียร์
จะดับมาเอง
D เครื่องยนต์เขาจะดับเอง เพื่อ
อ๋อ
ประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ระบบไฟระบบแอร์ยังทำงานได้ปกติ แต่เพียงแค่เราปล่อยเบรก เครื่องยนต์เขาจะติดมาเองเลย แล้วก็เหยียบคันเร่งเดินหน้าต่อได้เลย
อืม
เครื่องยนต์จะคล้ายๆกับติดติดดับดับๆในกรณีที่รถติด ถ้าถ้าถ้าเป็นรถติดหนักๆเงี้ย ลูกค้าอาจจะเกิดความรำคาญ ก็สามารถที่จะเลือกปิดได้ให้เป็น off
อืม
แต่ถ้าเราโอเคชอบไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเราก็เปิดระบบมาไว้
แล้วมันมีมันมีผลกับไดสตาร์ทไหมพี่
ไม่มีผลครับ เพราะตัวนี้ออกแบบมารองรับกับตัวไดสตาร์ท
เขาบอกว่ามันเป็นระบบที่รถทางยุโรปมันต้องใช้แบบนี้
ในการเครื่องยนต์ อ่าครับ ก็คือทำมาเพื่อเน้นในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะครับ
ดูรีวิวไว้ได้อยู่
ประหยัดน้ำมันในเวลาที่รถติดติดแต่ก็เรื่องของการสตาร์ทยังไม่มีปัญหาในเรื่องของการฉุดแล้วสตาร์ทบ่อยๆอะไรเงี้ยไม่มีปัญหา
อืม
ไม่มีผลกับแบตเนาะพี่
นะครับ ไม่มีผล ไม่มีผลครับ อ่ะอันนี้ควบคุมตรงนี้ก็หมดแล้ว ตอนนี้จะเป็นเบรกมือนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ดึงขึ้นแล้วถ้าเราลงกดปุ่ม
อ๋ออันนี้แอร์
ไหลไปนะครับ ส่วนข้างนอกนี้จะมีช่องไฟ สิบสอง โวลต์อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ในเบาะก็ เป็นช่องเก็บสัมภาระปกตินะครับ เบาะนั่งจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ สามารถปรับได้จากด้านข้าง นะครับส่วน
แต่ปรับปรับให้กันได้ไหมไม่ได้
ไม่
ปรับให้กันไม่ได้
ไม่ได้ก็ต้องปรับ
อ๋อ
นะครับ
ใครประมาณสิ
นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอาไฟส่องสว่างนะครับ ซ้ายขวาแยกกัน อันนี้ไฟประตู ถ้าเราเปิดประตูอยู่ ไฟก็จะติดนะครับ เราเลือกโหมดได้ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บ แว่นตาหรือเก็บสัมภาระอย่างอื่นที่ใส่เข้าไปได้
เก็บแว่น
นะครับ ตัวนี้กระจกก็จะเป็น หักหักลดแสง
อ๋อ
นะครับหักลดแสงเวลากลางคืนมีไฟสูงส่องมาจากด้านท้าย เราก็สามารถหักลดแสงได้เพื่อความปลอดภัยในการ
อืม
ขับขี่นะครับ
อืม
ประมาณนี้พวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ครับผมตรง ตรงนี้นะ
เอาตรงนี้เหรอพี่
อ่า มันจะมี
นี่ใช่ไหมเคี่ยวมันเหรอ
ครับมีไหม เจอไหม
มีเที่ยว
อ๋อตรงเนี้ยแหละมั้งแต่กดยังไง
อ่ากดลงกดลงดันลงไปอ่าโอเค
อ๋อ ก็
พอ
กดลงแล้ว
ปรับได้
ดันลงแล้ว
ก็ปรับ
เลยเหรอ
ก็โยกโยก
แล้วก็โยก
โยกลง อันนี้ขึ้นอยู่ อันนี้ลง อ่า
อ๋อมันได้แค่สูงต่ำอย่างนี้ใช่ไหมพี่มาหาตัวได้ปะ
แล้วก็
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ครับ
อ๋อได้แค่อย่างนี้ใช่ไหม
ได้สูงต่ำครับ ได้สูงต่ำ
ไม่ใช่แลมโบลูก
อ๋อ เอาเหรอ อ๋อ
สูงต่ำถ้าได้แล้วก็ดึง
แล้วอยู่กลางๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องสูงสุดหรือ
เออเอาตรงเนี้ยแหละ
อืม
ต่ำสุด
แล้วก็เวลาเราก็คือแค่กดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆ แค่อันนี้ก็ล็อกใช่แต่ถ้า
อืม
ดึงขึ้นเหมือนเดิม
เราเบาะเราปรับต่ำก็ได้เหมือนกันเบาะไฟฟ้ามันปรับสูงต่ำได้เหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวปรับเบาะ
อ่า
อ๋อปรับเบาะแค่เลื่อนตรงนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเลื่อนเข้าอ่ะ
ใช่ครับผม
เลื่อนเข้าปุ่ม
เลื่อนเข้าดันก้านก้านยาวๆดันไปข้างหน้า อ่า
อ๋อการยาวๆมันมีคือสี่ทิศทาง
ก้านยาวๆสี่ทิศทางขึ้นขึ้นลงแล้วก็เดินหน้าถอยหลัง
อ๋อถ้าอยากเข้าข้างในก็ไป
แล้วด้านด้านข้างก็จะเป็นเอนเบาะหลังอันหลังสุดจะเป็นเอน เอนหน้าแล้วก็ถอยหลัง
อ๋ออันนี้ไปถอย
นะครับ